สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาทำใบไม้แบบนี้กันนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ เราแตงกวามานะคะ หั่นแบบนี้จะได้รูปใบไม้อัตโนมัติไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เขียนตัวเอสกันเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ เขียนแกนใบไม้นะคะ แล้วเราก็คว้านตรงนี้ออกนะคะ เสร็จเรามาทำคว้านใบไม้แบบนั้นเลยนะคะ เราก็จะได้มารูปแบบนี้นะคะ ทำอีกข้างหนึ่งเช่นกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาทำหยักใบไม้ไอหยักใบไม้กันตรงนี้นะคะ ทำ ทำรูปใบไม้ แบบนี้นะคะ ไอ้ลงตรงร่องแบบนี้นะคะ จะได้ จะได้ใบไม้ที่ออกมาดูสวยงามนะคะ การจับมีดนะคะ ให้ ให้เราใช้นิ้วชี้ประคองข้างๆใบไม้นะคะ แบบนี้ อีกข้างนึงทำเหมือนกันค่ะ ใช้นิ้วชี้ประคองตรงนี้นะคะ เสร็จเราก็ใช้ใบมีดกรีดแบบนี้ไปเลยนะคะ ตัด แล้วก็กรีด แล้วก็ตัดนะคะ แบบนี้ไปจนเสร็จนะคะ เสร็จแล้วค่ะใบไม้ของเรา เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ